โอ้โห โอ้โหวัดลอย
โอ้ย
วัดลอย
เฮ้ยช่อนนี่หว่า
เฮ้ย
โอ้โห เหี้ย
วัดลอย
ใหญ่ใหญ่
เกือบเข้าหน้า
มันเข้าหน้าเออกันดูดิไม่ดูดิยัง
ไม่ไม่ใช่เกือบเลยไหมเข้าเลยใช่ไหม โอ้ยเอ้ยไม่โคตรโหดอะ โคตรโหดอะ
เก็บได้ปะเก็บปลา
เก็บได้เก็บได้ เอาไว้ใต้เนี่ยใต้ใต้ที่นั่งข้างหน้าเนี่ย แล้วเอาไอ้นี่บังไว้เอากระเป๋าเอาอะไรบังแดดไว้ เอาไว้ในช่องข้างหน้า เออโคตรโหดเลยวะ เฮ้ย ถ่ายรูปกัน
ตกใจ
ถ่ายรูปกัน
ลกนี่หว่านี่น่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว มันจะมีรูที่เจาะมากกว่านี้ดิ
เอาแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยติดเหี้ยโอ้
กัดไม่โดน ผิดรู เอิร์ธไป โอ้โด่งไป เลียดเลียดต้องเลียดเลียดเนี่ยโอ้
เอ้า
โอ้กัดไม่โดน
ไม่โดนมันจะไม่ใหญ่นะ ตึกเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ด้วยเออ
ให้ตึงไว้ให้ตึงไว้ให้ตึงไว้
เออ ตึงอยู่แล้ว
ให้ตึงไว้ ให้ตึงไว้ <laughs> โดดอย่างสวย
เฮ้ยดีๆนะเว้ย
แกล้งช้อนผิดดีกว่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ยืน
โอ้ย
ดีๆนะ เอ็กพายเลยนะ โหโคตรเสียวเลยเมื่อกี้
แขนไว้หลักไม่ไหวล้า
เยอะเอง
อย่าให้เข้าตองูนะ มีตออยู่นะ มีตออยู่นะมีตออยู่นะ
งัดงัดดิ
เฮ้ยไหวแล้วปุ้ย เฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยโห
มาเดี๋ยวซ้อนให้ดีกว่า โอ้โห <laughs> เอาจนได้เอาจนได้
ต้องมีห้าครับ
แน่นอน
<laughs> เอาจนได้ครับ
อ้าวทำลายสถิติเลย
ในที่สุด <laughs> ในที่สุดเขาก็เอาจนได้ครับ
เสียวไฟหักเมื่อกี้
โคตรเสียวเลยอ่ะ
ชะโดคลองนี้แรงดี
ดีมาก
สุดๆ ตั้งแต่ตั้งแต่ตกชะโดมา คลองชะโดคลองเนี่ยแรงดีสุดละ
บอกอุ้ยผมเอากลับบ้านได้ปะ
ได้
อร่อยเลย
โอ้ย อย่างนี้ต้องโดนที่นี่แล้วอะ อารีนากูต้องมาแล้วอะ
จริงอ่ะ เรียบร้อย
อุ้ยตรงนี้ห้าถึงไหมครับ
น่าจะได้อันนี้ห้าน่าจะได้อ้วนอยู่
ดูหมู
เมื่อกี้โหเสียงเอ็กพายน่าดูเลยอะ
โอ้เสียวเลยอ่ะ
งัดไปกับเรือเลย
<laughs> งัดกับเรือเลยอ่ะ
งัดกับเรือเลยอะ
เงี้ยต้องรีบ
เมื่อกี้กดปีเลย
ต้องรีบยกมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ
มันกดไม่กดไม่ลงอ่ะเพราะมันมันดึงอยู่อ่ะ
เออ ต้องรีบต้องรีบยกมอเตอร์ไซค์หนีเลยเพราะมันมานี่แล้วอ่ะ ห้าได้ตัวเนี้ย เนี่ยอยากรู้ แต่ห้าได้อยู่แล้วแหละ
น้ำยาเออกูได้กินแล้วถึงมึงได้กินด้วย อย่างที่บอกกันนะที่จากที่บ้านอ่ะ จากน้ำยา
สุดไหมเนี่ย
สี่เก้ากว่า
อืมห้าแหละ
ซื้อไหมเนี่ย
ต้องซื้อดินะพูดธรรมดาแล้วอ่ะ
เหี้ยเสียวนิ้วชิบหายเลย
เฮ้ยแต่ มันจะไม่ถึงเราไม่ถึงห้าโลซื้อได้หรอ
ซื้อได้เดี๋ยว ขีดเดียวเองถูก